อื้อหือ ดูสิ แม่ต้องจัดการทุกอย่าง อุ๊ย <laughs> เนี่ยค่ะ ประตูหลัง บ่เกยปิดเลย เจ้าของบ้านมาก็เดินขึ้นบ้าน กั๋วน้องเปิ้นว้าเหว่ กั๋วน้องหมาเปิ้นว้าเหว่ <laughs> นี่ก็โฮงพิซซ่าเจ้า กระท่อมแม่ไม้ก็อยู่ปู๊นเจ้า ตางใต้วะ ใต้โฮงรถเจ้า <laughs> กระท่อมแม่ไม้ ป้อน้องพลตั้งจื้อหื้อ <laughs> ทองขาวไปไหนลูก มันแก่แล้วเจ้า ฮ้องก็บ่ค่อยลุก ลุกก็เดินโซซัดโซเซ เหมือนแม่เลย เหมือนเจ้าของเลย หมาก็แก่ คนก็เฒ่า <laughs> เนี่ย วันนี้จะต้อง เดือนอาทิตย์นี้จะต้องกวาดบ้าน หลายเมินแล้วบ่ได้กวาด แล้วก็ วันนี้ว่าจะขึ้นระเบียงก่อน ขึ้นระเบียงจะไปจัดระเบียบเสาวรสเจ้า มันก่ำลังจะไป เครือเปิ้นก่ำลังจะไปหว่านต้นมะม่วงเปิ้น อินดูมัน เดี๋ยวเฮาจะเอาหื้อเปิ้นหว่านตี้ระเบียง อึ๊บ อ่ะ ขอลงตรงนี้ก่อนเจ้า นี่มีคนอยู่บ้าน น้องไก่อยู่ ถ้าอยู่คนเดียวบ่กล้าลง เฮาเกยแฉลบหลายเตื้อแล้วเจ้า <laughs> เกยแฉลบลงนะเจ้า ช่วงนี้เฮาก็บ่ค่อยดื่มกาฟงกาแฟ ชาก็หลายๆ วันดื่มเตื้อ ถ้าอากาศหนาว กาแฟก็เวลาฝนตกเย็นๆ ง่อมๆ ก็กิ๋นกาแฟหื้อแก้ว แก้ง่อม <laughs> ตื่นมาก็ยอกน้ำเย็นเลย สบายใจ๋ บ่ต้องเรื่องมาก แต่เปิ้นก็ว่าดื่มน้ำเย็น น้ำเย็นดีอยู่แล้ว ดื่มกาแฟนักก็กระดูกพรุน ยอกน้ำเย็นเนี่ย บ่ต้องเป๋นเวียกเป๋นก๋าน <laughs> Cheers กระรอกก็ตื่นแล้ว นกก็ตื่นแล้ว กับข้าวอาหารเปิ้นเปอะเลอะเจ้า หล่นเหียเบ้อฮะ จุมปูพ่อง อินจัน โอ้ มีตลอดปี๋ฮะ มะขามเทศ จะปอเหลือเบ้อเหลือเบออะ อาหารเขาเนี่ย ทองขาวครับ แม่อยู่นี่ มามี่เฮีย ทองขาวหรือว่าสร้อยทองน่ะ <laughs> แอบมาตังหลัง <laughs> สร้อยทอง โอ้ เนี่ยนะเจ้า ในบ้านเนี่ย หลายตั๋วเจ้า ตังหน้าบ้านก็มี มีตังหลังเข้าก็มี ตังเพก็มี โอ้ เยอะแยะ หลายตั๋ว ในนี่ก็มีไอ้เต้า มีหนูนิล สองตั๋วละ <laughs> โอเคเจ้า นี่ <coughs> คอแห้ง สวัสดีเจ้า